สวัสดีค่ะทุกคนตื่นนอนแล้วก็ได้กาแฟนะคะได้กาแฟกับ น้ำแอปเปิลนะคะก็จะมีคลิปที่หลายๆคลิปที่ช่อลงไปว่าช่อไม่สบายเนาะก็ขอบคุณหลายๆคนมากๆเลยนะคะที่มาให้กำลังใจแล้วก็แบบว่าแนะนำวิธีในการรักษาตัวเองนะคะบางคนก็บอกว่าให้กินน้ำผลไม้น้ำแอปเปิลน้ำส้มเนี้ยมันจะช่วยซ่อมแซมร่างกายนะคะบางพี่บางคนก็บอกว่าให้ต้มน้ำ ขิงบางคนก็ให้ต้มชาโน่นนี่นั่นคือ ทำทุกอย่าง <laughs> ช่วงที่เราไม่สบายนะคะใครบอกว่าอะไรดีคือทำทุกอย่างจริงค่ะก็ให้แฟนไปซื้อขิงมานะคะครึ่งกิโลเอามาถึงปุ๊บก็หั่นๆแล้วก็แช่แข็งไว้แล้วก็เอามาต้มบางเวลาเราจะดื่มเราก็เอามาต้มน้อยๆนะคะ แล้วก็ชาก็จะเป็นชา original ชานะคะไม่มีชามะนงมะนาวอะไรเป็นใบชาเลย <laughs> เอามาต้มดื่มก็อาการดีขึ้นนะคะแต่ก็ยังมีแบบเฮอเทอไอเขาเรียกคัดจมูกนิดหน่อยนะคะช่วงที่ช่อ พักฟื้นนะคะอยู่ที่ห้องเนาะก็ไม่มีอะไรทำเพราะว่าเขาไม่ให้ออกไปข้างนอกเขาให้อยู่แต่ในบ้านเนาะช่วงที่เราเอ่อคือสคริปก็คือไม่สบายก็ต้องอยู่ในห้องใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยช่อก็ ไม่มีอะไรทำมันก็ต้องจับแต่โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้อ่านข่าวแล้วก็ได้เห็นข่าวลุงพลกับป้าแตนคือเยอะมากตามพีซข่าวนะคะตามพีซของโทรศัพท์นะคะมันจะขึ้นพีซมาคือเราไม่เราไม่อยากเจอเราก็ต้องเจอเราต้องอ่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยช่อก็ได้เข้าไปคอมเมนต์อยู่ประมาณ ห้าหก คลิปนะคะเป็นคลิปที่แตกต่างกันออกไปนะคะเป็นคลิปที่ แม่น้องชมพู่กอดกับ กอดกับคนที่แบบว่าเหมือนว่าเขาดีใจตอนที่ศาลตัดสินว่าลุงพลจำคุกยี่สิบปีอันนั้นช่อก็คอมเมนต์ไปคือให้กำลังใจคุณแม่นะคะไปหกดวงแล้วก็บอกว่า คุณแม่สู้ๆนะคะอันนี้คือคลิปที่หนึ่งไออันนี้คือ คำที่หนึ่งคลิปที่หนึ่งที่ชอบเมนต์ไปนะคะคลิปที่สองก็จะเป็นคลิปที่ ลุงพล กับป้าแตนทำพิธีเรียกขวัญนนะคะช่อก็แบบว่า โอเคคือเราก็ไม่รู้ว่าช่อไม่ได้เกลียดและก็ไม่ได้รักลุงพลกับป้าแตนนะคะคือเราไม่รู้จักสองคนนี้เราไม่ได้ติดตามชีวิตเขาเราแค่เข้าไปคอมเมนต์ในสิ่งที่เราเห็นตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็แบบโอเคแล้วคลิปที่สามก็เป็นคลิปที่ป้าแตนออกมาพูดว่าเนี่ยพวกเปรตมันออกมาแล้ว ปากแบบเนี้ยกดน่าจะกดลงชักโครกอะไรอย่างเงี้ยเราก็กดไปนะคะเราก็บอกเขาบอกว่าคนล้มอย่าข้ามช่อก็ไปคอมเมนต์คอมเมนต์ที่ว่า คนที่รู้ดีที่สุดอะคือตัวคุณและใจคุณนะคะอาจจะหนีกฎกฎหมายได้แต่ว่ากฎแห่งกรรมอ่ะมันหนีไม่ได้นะคะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ เจอ แล้วก็มีคนมี FC ลุงพลกับป้าแตนนะคะส่งข้อความมาด่าช่อในเฟซน่ะ บอกว่าสารแหน่ปากดีบางทีก็ส่งดุ้นช้างมาให้นะคะดุ้นลิง <laughs> ดุ้นช้างใหญ่ไป บางทีก็ส่งดุ้นลิงมาให้ช่อนะคะซึ่งอะไรคือเราไม่ได้เอ่ยชื่อใครเราแค่บอกว่าเออกฎแห่งกรรมมันไม่ได้ทำเสมอช่อก็ไม่รู้ว่าบางช่อไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะโดนเหมือนช่อหรือเปล่าแต่ว่าน่ะช่อโดนนะคะ ซึ่งดูจากโปรไฟล์แกแล้วอะประมาณอายุประมาณสัก ไม่เกินไม่เกินหกสิบอะค่ะประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า นะคะมากันแบบ พูดแบบเนี้ยระวังโดนข้อหาหมิ่นประมาทนะว่าสั้นฉันไปทำอะไรฉันไปพูดอะไรหญิงรักก็รักให้รักก็รักให้พอประมาณนะคะไม่ใช่ว่าละลานแบบนี้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์แล้วแล้วตอนที่ช่อคอมเมนต์อะช่อไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยนะคะตื่นมาก็คือเปิดเสียงข้อความก็บลิงบลิงบลิงแฟนถามอะไรอะเราก็แบบไม่รู้สิก็เข้ามาดูในโทรศัพท์ตัวเอง <laughs> ด่ากูจัง ด่าช่อจังไม่ให้หายใจเลยนะคะบางคนก็แคปหน้าจอจอแคปหน้าจอของช่อเวลาตอนที่ช่อไปเที่ยวบิกินี่นะคะคือลามไปนู่นนะทุกคนเนี่ยอันนี้คือคนคนด่าที่ผ่านนะคะ เอฟ ซี ที่ผ่านที่ผ่านนะคะช่อไม่ได้ด่า เอฟ ซี ช่อไม่ได้ว่า เอฟ ซี ป้าแตนลุงพลทุกคนนะคะช่อรู้ว่า คนละคนเราอ่ะมันต้องมีคนรักและคนเกลียดเนาะอันนี้ช่อเข้าใจอันนี้สงสัยจะรักเขามากเกินไปนะคะไม่รู้เป็นญาติทางไหนเขาบอกว่าช่อน่ะไม่ได้ติดตามชีวิตเขายี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะจะรู้ได้ไงว่าเขาเป็นคนนิสัยยังไงจริงๆช่อไม่ได้ติดตามเขายี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะช่อช่อต้องทำมาหากินสิงฉันต้องไปขัดส้วมฉันต้องไปทำงานฉันต้องหาเงินฉันไม่ได้ไปติดตามชีวิตใครคนหนึ่งตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงและฉันไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นยังไงฉันแค่ไปคอมเมนต์เออมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ทำไมต้องมาเอาลงที่ฉันขนาดนั้นก็คือลามนะคะเอารูปช่อที่ช่อถ่ายชุดชุดบิกินี่หรือว่า เวลาช่อทำกิจกรรมกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปว่ายน้ำอะไรเงี้ย เนี่ยดีนักเหลือทำตัวอย่างเงี้ยเหมือนเป็น แกงกะหรี่ปะซะ คือลามไปทั่วน่ะอันนี้คือลามไปทั่วนะช่อก็งงงนะคะแต่ว่าช่อจะไม่เอารูปแกลงหรอกค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าแกช่อเข้าไปดูแล้วล่ะถ้าเกิดว่าแกเอารูปช่อไปโพสนะคะแกก็จะได้ข้อหา พรบคอมพิวเตอร์ช่อก็รู้แหละว่าถ้าเกิดว่าช่อเอารูปเขามาโชว์แบบโชว์แบบเนี้ยเขาต้องดูไอช่อต้องโดนพรบคอมพิวเตอร์ซึ่งช่อจะไม่ทำแต่ว่าช่อจะเอามาปกป้องในสิทธิ์ของช่อก็คือ รักได้ นะคะรักได้เกลียดเป็นนะคะทุกคนไม่มีใครเขารักคุณไปหมดหรอกเอออันนี้พูดถึงลุงพลกับป้าแตนนะคะมันก็จะมี เอฟ ซี ที่รักและเคารพนะคะมันก็จะมี เอฟ ซี บางกลุ่มก็คือไม่ชอบนะคะไม่ชอบลุงลุงลุงพลป้าแตนนะคะหนึ่งในนั้นของช่อก็คือช่อไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวแต่ว่าที่ชอบไปคอมเมนต์ก็คือชอบติดตามคดีน้องชมพู่มาตั้งแต่ปีสามปีที่แล้วนะคะเราก็เห็นใจเราเราน่ะเห็นใจแม่ผู้คนที่ผู้ที่เป็น คนเสียลูกไปตลอดชีวิตนะคะก็คือไม่มีสิทธิ์ที่จะไปได้จับหน้าลูกไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เห็นการเติบโตของลูกสาวนะคะอันนั้นคือเราเห็นใจของคุณแม่แต่ว่า ด้านลุงพลหรือว่าป้าแตนเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราทำเขาทำจริงหรือไม่ทำจริงเพราะว่าอะไรทุกคนอย่างที่ชอบพิมพ์ไปอะค่ะคือเราไม่เราไม่รู้หรอกแต่ว่าคนที่รู้ที่สุดก็คือตัวเขาเองจิตใจเขาเองนะคะกฎหมายนะเขาอาจจะเลื่อนไปได้เหมือนที่เขาพูดนะคะเหลืออีกสามเหลืออีกสามขั้นที่จะแบบว่าต้องสู้กันต่อไปสาม สามชั้นศาลนะคะต้องสู้กันอีกต่อไปอาจจะติดไม่ถึงยี่สิบปีอย่างที่ป้าแตนพูดนะคะแต่ว่ากฎแห่งกรรมนะคะทุกคนที่ชอบพิมพ์ไปอ่ะมันยุติธรรมเสมอ สรุปตื่นมาทัวร์ลงฉันจ้าด่าฉันว่าไม่มีการศึกษามั่งด่าฉันว่าจะโดนพรบจะโดนข้อหาหมิ่นประมาทมั่ง ด่าเบาๆจ้า <laughs> เดี๋ยวใครชอบครับ ตื่นตื่นมาก็อะไรก็ไม่รู้คือคอมเมนต์ไม่ได้เลยแตะต้องไม่ได้เลยบางคนบางคนก็มีนะคะที่เห็นดีเห็นชอบด้วยเขาบอกว่าใช่ค่ะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอมันก็จะมีคนที่มาต่อคอมเมนต์ของเรานะคะเวลาเราคอมเมนต์ไปเนาะแต่บางคนก็คือไม่จากก๊อปหน้าจอของช่อแล้วก็ส่งข้อความส่วนตัวมาหาช่อแล้วก็ด่าช่อจ้ะเดี๋ยวจะโดนนู่นนี่นั่น ด่าได้อย่าด่าแรงจ้ะ FC ลุงพลจ๋าขอร้อง ฉันไม่มีฉันไม่มีอะไรไปเกี่ยวข้องกับคุณนะคะพอด่ากลับก็ลามลามไปถึงเรื่องส่วนตัวของเราหาว่าเราเอ่อเป็น แกงกะหรี่หม้อใหญ่นู่นรู้ได้ยังไงเนี่ย โอเคค่ะทุกคนขออนุญาตไปทานอาหารเช้าก่อนนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายๆคนเด้อเดี๋ยววันนี้ถ้ามีด่าอีกก็คงจะต้องได้ด่ากลับคงจะโทรโทรไปด่ากลับ วันนี้คงจะไม่หยุดอะค่ะทุกคนคือได้ส่งได้ส่งข้อความมาด่าแล้วเหมือนว่าเขาติด ติดในการด่าติดใจในการด่ามาค่ะก็ส่งมาเรื่อยๆส่งมาเรื่อยๆพอเราโต้กลับปุ๊บก็ยิ่งกลับมาใหญ่เลยค่ะทีเนี้ย ทำฉันละ <laughs> ไปแล้วค่ะ